หา A A สีเหลือง yellow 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 ดูที่ yellow ก่อน อันไหน yellow แล้วก็ดูรูปร่าง A
เอ๊ะอันนี้
อันไหนนะ
อันนี้หรือเปล่าเนาะไม่ใช
ไม่ใช่
่
ตรงตรงไหน yellow อีกนะ ดูดู
เอ๊ะอ้าย
ว้ายพอได้หนึ่งจะ point แล้ว พอชนะหนึ่ง
โอ
point แล้ว
แพ้แพ้
พระเอกแพ้
ที่ชนะก็แพ้ด้วยอ่าต่อไป B boy B bat อ๋อ B boy
ไม่ไหนไหน
B แบบนี้ B สี green green เราต้องดูที่สี green อันนี้ S snake อ่า
green green นี่ไม่ใช่ เอ๊ะสี green อยู่ไหนนะอ้า
ตรงไหนนะดูตรงท้องพอตรงไหนนะ ว้าว B boy เจอแล้ว
เก่งมากโอ้ เดี๋ยวตัวต่อไปป้าเอ๋ไม่ยอมน้องพอแล้วนะ
เป็นสี blue แล้วนะ ตัวสีไปเป็นสี blue นะ C cat C cat C อยู่ไหน
C
นะ
C C อ้าไม่ทัน
อ๋อต่อไปสี pink แล้วที่ฉันน่ะชอบ
โอ้
pink D dog ว่า D dog D แบบนี้เลยเหมือน D dog อยู่ไหนนะสี pink เราต้องหา pink ก่อนนะ
โอ้ไว้ได้แล้ว
โอ้ป้าเอ๋ได้แล้วป้าเอ๋ได้หนึ่งแต้ม พอได้ตั้งสามแต้มแล้วป้าเอ๋ได้หนึ่งเองใช่ไหมลูกอ่าต่อไป
<laughs> โอเค
E มันหายไป
E หาย
เรา missing ตัวนี้ไปเราไปตัวนี้ของปอหายไปเอาตัว
F
F fish ปลาดีกว่า F fish ปลาสี yellow อยู่ไหนนะ F fish ปลาอยู่ไหนนะ
อยู่ไหนนะสี yellow สี yellow ไม่ใช่ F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 
อันนั้น สีสีบ้า
อยู่ได้นี่นี่นี่อ้า
ไหนนะโอ้ จะเจอแล้วอะอะพอได้แล้ว
กักไว้เลย มาตัวต่อไป
G อะไรดีนะ goose ห่านดีไหมอ้าว goose G goose ห่านแล้ว มันใหญ่กว่าเป็ด G อยู่ไหนนะสี
G
pink ที่ฉันน่ะ เจอแล้วได้หนึ่งแต้มได้ไหมอ๋อเจอพร้อมกันอะให้พอเสียสละให้พอ
C P
ไหน
Goose G นี่
ขอ
G
G
teacher
อ๋อ thank you ครับอ๋อ
G
teacher ก็ได้หนึ่งแต้มป้าเอกก็ได้แต้มเดียวเลยได้หนึ่งแต้มเลยต่อไปอ๋อเพราะว่ามันเป็น
ไม่เอา หนูเอา
pink
อ๋อ pink ต่อไป
Hen แม่ไก่สี blue H H H
เอ๊ะสี blue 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 โอ้
จ้า ไหนนะ อ้า
ไปหยิบไม่ทันอ่ะอืม
เจอแล้ว ต่อไป สี red นะลูก I อยู่ไหน I I ช่วยกันหา I I I
เอ๊ะ
เออป้าเอก
เออเออไปหยิบไม่ทันอะไรนะวะไปหยิบก่อนนะเนี่ย
แชร์ป้าเอ๋ไหมแชร์ป้าเอ๋ไหมแชร์ป้าเอ๋ไหม
ไม่อ่ะไม่แชร์
แชร์ให้ป้าเอ๋ไหม
นี่ตัวนี้ครับตัวนี้ I โอเค
ต่อไปอ๋อสี yellow นะ ต่อไป J
J jellyfish
J J อยู่ไหนนะ J เจลลี่โอ้เดี๋ยวจะได้ทานเจลลี่แล้ว
นี่ ใช่ไหมตัว J ใช่ไหมน้องพอวางให้ไปเอ๋หน่อยครับตัว
เดี๋ยวจะได้ทานเจ ว้าว
J วางตรงไหนเอ่ย
อืมไหนนะ
นี่ตัว J
J สี yellow โอเคเจ๊บอกอะ upside down หมุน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 โอเค ว้าว ต่อไป K kangaroo จิงโจ้มันกระโดดแบบนี้ใช่ไหมลูก
K K สีเขียว
สี green ลูก
สีเขียว green ไม่ใช่
ดูซิเหมือนไหมแบบ shape แบบนี้ไหมลูก
น้องต้องหาตัวน้องหาต้อง
ลองค่อยๆหากันนะโอ้โหเจอแล้ว
อ้า หยิบไม่ทัน
เหมือนไหมลูกเหมือนไหมเหมือนเลย K
K อ่านด้วย K
K king K kangaroo ต่อไป อ๋อเมื่อเช้าน้องพอบอกคุณครูว่า L lion
เคนครูอยู่ไหน
นี่ K
นี่ K
อ๋อเมื่อเช้าน้องพอบอกคุณครูไง L lion
เคนครูล่ะ
K เนี่ยครับ
นี่ไง K kangaroo นี่ไงลูก
K kangaroo
เนี่ยมันกระโดดแบบนี้ใช่
มันเป็นตัวย่อ
เอาอืม
ไหมลูกมันมันมีกระเป๋าหน้าท้องใช่ไหมมี baby พี่พี่ป่ะลูกอ๋อกระโดด
กระโดดไงกระโดดไง
อุ๊บ อุ๊บ
แกงกะรูมีกระเป๋าหน้าท้องด้วยเปล่า
อุ๊บ ใช่มีไหมลูก
ใช่
มี baby ไว้ไว้เลี้ยง baby ข้างหน้าดิ
แล้วน้องพอมี baby ในท้องไหม
ไม่มี
เออน้องพอเป็น เดี๋ยวเมื่อเช้าน้องพอว่าเขาบอกไม่ใช่ lion พอเป็น
ไม่ใช่หนูเป็น mermaid ด้วย
อ้าวจริงเหรอ
ว้าว สีอะไร What color mermaid What color
เนี่ย
ไหน mermaid ไปยังไงอะ move ยังไง mermaid มันเคลื่อนไหวยังไงอะอ๋อ
เออ
โอ้ my god
เออเป็นอย่างนี้เหรอ mermaid อ๋อ
เดี๋ยวจะไปเวลาไป swimming ทำท่า mermaid พอเป็น mermaid
เอาอีก
เอาอีก เอาอีกเออ
อะ ต่อไปอ๋อ L lion เออแล้วป้าเอ๋นะ
สี blue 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 blue
L lion L L สี blue L L อะไร
นี่อะป้าเอ๋ให้น้องพอ
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอา
อ่าโอเคครับไปวาง
เอออ๋อป้าเอ สี pink ของ teacher นาแล้วนะ M monkey monkey ลิง M monkey โอ้
monkey สี pink ว้าว
น้องพอช่วยหาให้เลย
อ่าวางเลยครับ
หนูช่วยหา
M monkey M monkey
เป็นเพื่อนกันไง
ใช่
เป็นเพื่อนกันไงเก่งมากครับ
N เป็นอะไรดีนะ
เอ๊ะ
N เป็นอะไรดีนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
N เป็น
N มี animal ไหมนะ
N เป็น
ไม่ค่อยเห็นนะ นึกไม่ออก
N N อะไรดี
อันคือพี
N คือเป็นอะไรนะ N อะไรดีเนาะ N โน N เป็น animal ไม่ค่อยมีเนาะมีมี N nail เล็บเห็นไหมเล็บ nail เล็บไหน N อยู่ใน N แบบนี้ N
N สีเขียว
หาช่วยกันหา N ก่อน green
เอ๊ green ไม่ใช่
green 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 ดูซิมันทำอยู่แอบอยู่มันก็แอบอยู่แอบ
ว้ายอยู่นี่อยู่นี่เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หล่นหมดเลย
จำเอาเลยเห็นไหมตัวนี้จำเอาออกมาเลยกระโดด
บี
นี
ออกมาเลยว่าเมื่อกี้พอวางปุ๊บจำเอาเลย
่
L lion M monkey
โอเค N N อยู่นี่ครับ N N N
N เอ
ว้า
คราวนี้เราเอาตัวนี้นะ
จะ
W วันนานเหรอ
ไม่ดู
W whale ก็ได
นี่นี่นี่
้ปลาโลเออยา
whale whale โอ
white whale ไง
้
เอ๊ะเราหาเจอ
ว้า อะอะพออะพอบอก
โอเค
อันนี้พอบอกอะพอถ่ายมาให้หาตัวไหนนะ สีอะไรบอก color ก่อน
snail ป้าเอ๋จะเอา
หา นี่เป็นต้นไม้
ใบไม้ลูก
น้องพอป้าเอ๋จะเอาตัว S snail สี
ไหน S snail
green
หนาวเนี่ยเหรอ
green ใช่แล้ว
ใช่
แม่แอ๋นี่ของแม่แอ๋
อ๋อ
อ่าวางเลยครับว้าย
โอเค
วางตรงนี้ครับตัว S
แม่แอ๋แม่แอ๋ทำ
โอเค นี่ตัว
ใช่
S snail นะครับ
ครูอยากได้ C zebra
Z zebra
C zebra
บ้านอยู่ไหน
สี
yellow yellow สี yellow C zebra
สี yellow โอ้
ว้า
ยเก่งมากครับสี
ว
zebra
ชื่อ
อ่า teacher นาใส่ก่อนนะ C zebra นะน้องพลอยอยากได้ตัวไหนีดีนะ
น้องพอเอาอะไรตัวอะไรต่อด
อยากได้ tiger
T tiger T tiger T tiger
Tiger T สีฟ้า blue โอเค วางตรงไหนดูซิตรงไหนตัว T
ต่อไป teacher วนา turn ดีกว่า แต่น้องพลอยช่วยหานะ P penguin
P เพนกวินสี pink
P penguin แบบนี้สี pink penguin อยู่ไหนนะ
นู่นแน่นู่นแน่โอ๊ยไปยังไม่ถึงโอเค
อุ้ย เจอแล้วมี dot เต็มเลย มี polka dot เต็มเลยเห็นไหม pink penguin อะไรดีนะ
Q Queen พระราชินีสี
อยู่ไหน
ไหนไหน
แดง red โอเค
ว้า
โอ้เก่งมากเลย
ว อ๋อให้ teacher นาช่วยใส่นะอ๋อ queen แล้วโอ้อันไหนดีนะ อันไหนดีนะ
หนูชอบรถคันนี้
เอา
เออรถเหรอ car ไปแล้ว
ขาดไปแล้ว
เอาอะไรดีนะ
นี่เป็นคอเหรอ
เอา
V van อ่าใช่
ใช่โอ้เห็นไหมที่ car ที่ car เหรอ
V
V van อันนี้รถเหมือน
V van รถแวน
รถไฟ
กัน
สีสีฟ้า blue
รถรถรถ อ๋อเร็วเร็วเร็ว blue อยู่ไหนลูก van เร็วเร็ว van หา van ลูกอันนี้นี่เหมือนป่ะ เหมือน van เลย น้องน้องพอดูสิ
โอ้ยสีฟ้าเหมือนกันเลย เนี่ย van ว้าย bless you ไม่บอกกล่าวใครเลย
อุ้ย ว้า ว
เอา
อีจีอีจีแน่เลยเอาใส่อย่างนี้ได้ไหมลูก อย่างนี้เหรอ อ้าว
ต้องเอา van V
teacher นาใส่ผิดแล้ว teacher นาใส่ผิดแล้ว
อะไรเนี่ย มันเป็นที่ที่กินข้าวไม่ใช่เหรอ
พอใส่แบบนี้ได้ไหมใส่แบบนี้ได้ไหมคะ ได้ไหม ต้องใส่ยังไงอ่ะ อุ้ย teacher นานี่อ้าว
V
อ๋อ ต้องใส่คือเล่นกลับอีก
V A X X ออดออดทำไง
อ๋อเซ็กแซกโซโฟน อย่าอย่า ox อยู่ไหน ox ox อ๋อไม่ใช่สิ มันต้องใส่สโฟนอันอันนี้ x x มัน cross กัน X ray ใช่ไหมลูก
เอ็กซเรย์
X ray เครื่องหมายแบบนี้เลยลูก no คุณครูแบบนี้ใช่ไหม no แบบนี้ใช่ไหมเหมือนแบบไพ่เยี่ยม
เหมือนเหมือนเหมือนทำกับ teacher ออดทำกับ
ไม่ไม่
อ๋อทำยังไง
daddy ออดออด
S
อ๋อ x x
X โอเค X
x
ตัวไหน X อะ X
อ่ะหาก่อนลูกตัวไหนอ่ะ
แล้วก็เรายื่นมือ
อ๋อ
ใช่ไหมตัวนั้นป่ะ
ยื่นมือมาหยิบมันเลยลูก เอาไปใส่เลย x
อันนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
โอ้อันนี้หรือเปล่า
อันนี้หรือเปล่า
นั่น U umbrella
อุ้ย umbrella
โอ้ เจอ U umbrella แล้ว
umbrella ล่มไปเอเจอแล้วอ่า
ฝนตกต้องใช้ตัวนี้ได้ใช่ไหม ใช่ไหมลูก อืม อ่า ต่อไปเลยนะ
O orange
ว้าจะ orange ยังนะ
O orange O ทำไง
โอ้ orange
O สีส้ม สีเหลืองอ่านั่นแหละ
โอ้อยู่ไหนนะอ้าหยิบเลยลูก ว้าว
เป็นของ
ให้ให้ใครนะ
เธอ
อ๋อให้ให้ป้าเอกก็ได้ให้ใครนะ
ใส่ให้หน่อยใส่ให้ teacher หน่อยได้ไหมครับ ใส่ให้หน่อย
อุ้ยให้สวยๆสิครับ
ว้าย
<laughs> ป้าเอตกใจ
ไปเอตกใจเลย อ่า ใส่ตรงนี้
ป้าเอตกใจ
ตัวไหนอะตัวไหนเอง
ตัวไหนน้องพลอยอยากได้ตัวไหน
น้องพลอยอยากได้สีอะไรบอกสีก่อน
แต่อยากได้ตัวไหน
เป้อยากได้เอ็กซเรย์
อ่า P O
เอ็กซ์เรย์นี่
ใช่อ่ะใส่ตรงนั้นเลยครับ ใส่ให้เป๋หน่อย
แปะแปะ
โอเคครับ
teacher นะอยากได้ ring ที่แปลว่าแหวน R ring อะสี yellow ring
อุ้ย ring อ่า yellow
ring ย่า
โอเค
ให้ teacher นาใส่นะอ่ะสุดท้ายให้พอดีกว่า
นี่อะไร
ยักษ์ Y
Y
ตัว Y ลูก Y Y โยโย่ก็ได้เห็นไหมเราชอบเล่นแบบ
โยโย่ที่เราเคยเล่น
ที่ลุงลุงเล่นโยโย่
อะไร
Y โยโย่
อ่าโยโย่
เยอะอยู่ไหน
ย่า
ตัวนี้ โอเค
แล้วร้องด้วยลูก
ครบแล้ว
เราร้องไปนะ A B C
E T
D E F G H I J K L M N O P
O P
Q R
R
S
T
T U V W
U V
S
X
Y N
Y N G อันไหนคะอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่ง
โอเคค่ะ U
สอง
ครับ
หนึ่งนั่นอันนู้น
สามนี่ลูก
เลขหนึ่งอันนู้น
หนึ่
อันนี้ต้อง A B
one
ง
C
two three four five แบบนี้แหละ
สี่ four
โอเค ลองเป็น fish ก็ได้นะ one two three four five when I got a fish alive six seven eight nine ten then I let him go again ปล่อยมันไปแล้ว
two three four five
Why did you let him go Because it bit my finger so what finger did it bite This little finger on my right
เล็กเอา แต่ แต่ตัก ปลา ตักปลา
เออตกตกปลาตกปลาตกปลา
เยอะ
อุ๊บสิ
ฮาดา
โอ้ยไหนปลาไม่มีปลา
ไหนดูสิ
มีปลา
ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดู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 ใกล้ๆ
ใช่ปลาเหรอ
ไม่ใช่
กันนะ
มันไม่มีปลานะ
มันไม่ใช่ มันเป็น train นะครู